มาพี่น้องกินบักม่วงป่านำกัน ฉลองเลขบ่ถึก บักม่วงป่าเมืองอุบลพี่น้อง ได้มาบ่ได้เด้ หน่อยๆเนี่ยละนิ่งๆแซ่บๆมา แจ่วข้นๆกินอ่างข้นข้างๆ อืม อื้อหือ ดาดปาก หวาน กรอบหอม บักม่วงป่าหากินยากได้พี่น้อง ก่อนกินต้องแช่น้ำไปก่อนยางมันไหลอื้อหือได้ใหญ่ แจ่วปลาแดก ครับ หอม ยางย่อยๆได้พี่น้องเอ้ย อืม
พูดไง
นี่ หัวในออก นี่ โอ้ย แมงวัน แมงวันท้องจนมา นี่ มันหอมน้ำผึ้งบ่เอ้ยมันหอมแจ่วบ่
เหม็นหรือเปล่า
มันเห็นว่าซั่น อืม อืมแมงวันมาแล้วครับผม
มันเหม็นนั่นแหละ
อืม ครับครับพี่น้องครับ